สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Pimmada Kojirapan ชื่อเล่นชื่อรถเมย์ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาค่ะ ผลงานที่ผ่านมานะคะ พิธีกรนักข่าวพลเมือง ตอนปลูกป่าชายเลน ทางช่องไทย พี บี เอส ออกอากาศวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ออกอากาศรายการสถานีประชาชน ช่วงสถานีมีดีมาบอกต่อ ทางช่องไทย พี บี เอส พิธีกรรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย ตอนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ทางช่อง เก้า Family เข้ารอบการออดิชั่นโครงการ Workpoint Star Search สองพันสิบห้า โดยผ่านการคัดเลือกด้านพิธีกรเข้ารอบสุดท้าย จากผู้เข้าแข่งขันทั้งสิ้น หนึ่งพัน คน และนอกจากนี้ยังเป็นพิธีกรของมหาวิทยาลัยมาอีกหลากหลายงานค่ะ สำหรับประเด็นในสังคมที่สนใจนะคะ สนใจในเรื่องของปัญหาของสังคมและชุมชนที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข อยากจะสะท้อนและเผยแพร่ออกมาเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ตรงจุด เพื่อให้สังคมและชุมชนของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับอีกประเด็นหนึ่งที่สนใจนะคะ คือในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อยากจะเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สะท้อนออกมาให้เห็นว่าในปัจจุบันสิ่งแวดล้อมของเราเสื่อมโทรมและลดน้อยลง เพื่อให้โลกของเราเป็นโลกสีเขียวค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนักข่าวพลเมืองค่ะ ที่มีโครงการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้น เพื่อให้นักศึกษาได้แสดงออกถึงความสามารถที่มีอยู่ และเพื่อให้พวกเราได้เป็น Gen C Reporter ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ